Hello, darling. Would you like some apple? Shall we go get some apple, darling? Let's go. Let's go, darling. Let's go, baby. Let's go to get some apple. Let's go get some apple. <laughs> หมาบ้าหมอนนะคะ หมาติดหมอนค่ะ หมาน้องแฟรงค์ติดหมอนค่ะ Look at these apples. ดูค่ะทุกคน โอ้ คือมันหล่นใต้โคลนเต็มหมดเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครเก็บกินค่ะ <laughs> ก็มีแต่น้องแฟรงค์กับยานีนี่แหละค่ะ กินกันวันละลูกสองลูกนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ยานีก็เลยพาทุกคนมาเก็บแอปเปิลกันนะคะ นี่ค่ะ ก็มีอยู่ต้นเดียวต้นนี้แหละค่ะ แต่ดูความดกของเขาค่ะ ป๊าด ดกจนกิ่งห้อยนะคะ ดูกิ่งนี้ก็ดกดกค่ะ ดูลูก นี่ ดูค่ะ สุกแดงน่ากินมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะทุกคน โอ้โห ดูกิ่งนั้น มันห้อยลงมา อยู่บนอีกกิ่งหนึ่งอะนะคะ <laughs> ดูน้องแฟรงค์ Stay there, wait for mommy. ดูน้องแฟรงค์ปีนขึ้นต้นแอปเปิลค่ะทุกคน เขาชอบนะคะ เขาชอบปีนขึ้นเล่นบนเนี่ย บนต้นแอปเปิลเนี่ย Be careful, darling. Be careful. <laughs> มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเก็บกันเนาะ เก็บเลยค่ะ เนี่ย กินได้แล้วทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย สุกมากแล้วค่ะ บางลูกมันก็ไม่สวยนะคะ แต่ก็หวานอร่อยค่ะ รับรองได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บลูกสวยๆเนาะ เลือกเก็บลูกสวยๆกันค่ะ เดี๋ยวยานีเอาใส่ถาดก่อนค่ะ เอาไปทำน้ำแอปเปิลก็อร่อยนะคะ มาค่ะ นี่ ดูนี่ นี่ มันสุก โอ้โห มันสุกหมดแล้วล่ะค่ะ ทุกคน แต่ลูกใหญ่ๆนู้นมันอยู่ด้านบนค่ะทุกคน เดี๋ยวยานีจะไปเอาไม้สอยมาสอยดีกว่าค่ะ นี่ มาค่ะ นี่ ป๋าดูลูกนี้ค่ะ นี่ ลูกใหญ่ค่ะ มีตำหนิบ้างแต่ก็โอเคนะ ดูค่ะ เต็มกำมือยานีเลยนะคะ ดูลูกนี้ก็ใหญ่ นี่ ดูค่ะ โอ้ ลูกนี้น่ากินค่ะ สวยงามค่ะ ถ้าผิวเขาเป็นอย่างนี้นะคะ นั่นก็หมายความว่าเขาสุกแล้วค่ะ โอเค ใส่ถาดกันนะคะ เก็บค่ะ ยานีจะเก็บไปฝากเพื่อนนะคะ เอาไปฝากเพื่อนที่ทำงานค่ะทุกคน เอาไปให้ผู้จัดการ อุ๊ย นี่ ผู้จัดการเขามีลูกสามคนนะคะ เขาบอกว่าลูกเขาชอบกินแอปเปิลมาก ยานีก็เลยบอกเออเดี๋ยวเก็บไปฝาก นี่ เก็บกันต่อ โอ้นี่ก็เดินเหยียบไปเรื่อยเลยนะคะเนี่ย ดูค่ะ ดูนี่ ลูกหล่นใต้โคนอย่างเงี้ย หวานหวานเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ยังดีอยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวยานีก็เก็บไปกินเองค่ะ มาค่ะทุกคน เรามาเก็บอีกค่ะ นี่ค่ะ ด้านล่างนี่ก็มีเยอะแยะนะคะ นี่ค่ะ ดูลูกน่ากินมากเลยนะคะ ไปฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ลูกเขาใหญ่ๆนะคะ นี่ ปาดดู สามลูกนี่ โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนนี่ก็เป็นแอปเปิลที่ยานีเก็บได้วันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกที่มันดูดีๆ <laughs> ดูสวยน่ากินนะคะ ยานีก็จะเลือกเอาไปให้ผู้จัดการกับเพื่อนที่ทำงานนะคะ แล้วก็อุ๊ย แล้วก็ยานีจะมีกองเอาไว้ตรงพื้นเนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ ยานีจะเอาไปคั้นน้ำเอาน้ำไว้ดื่มนะคะ ก็มันเป็นลูกที่หล่นลงมากระแทกพื้นแล้วมันบอบช้ำแล้วก็มันบางลูกมันก็แตกกันนะคะ <laughs> ยานีก็จะเอาไปคั้นน้ำผลไม้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ว่าอร่อยหรือเปล่า แต่ว่าขอบอกเลยค่ะว่า หวานกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ ขนาดน้องแฟรงค์ยังแบบว่า ชอบกินมากเลยนะคะ น้องแฟรงค์ชอบกินแอปเปิล ดูน้องแฟรงค์ น้องแฟรงค์จะขึ้นอีกแล้ว เอา <laughs> Come on, darling. Go up. Go up. Up, darling. Up. ไม่เอาละ เหนื่อยละ น้องแฟรงค์บอกเหนื่อยละ Frankie, are you gonna go up? No? <laughs> Do you want some apple, darling? You wanna eat apple? Okay, wait. Come on then. Would you like mommy cut some apple? Yeah. Yum, yum, yum. Mommy cut some apple for you. Yeah. I know you like apple, baby. You love apple, didn't you? You eat apple every day with mommy. And you, darling. Yummy apple. Yeah. Yum, yum, yum. Yeah, baby. หวานอร่อยมากเลยค่ะ หวานกรอบค่ะทุกคน น้องแฟรงค์ยังชอบเลยนะคะ <laughs> เขาชอบให้ยานีหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้เขาค่ะ Good boy. Yummy. Yummy. Good boy. You love apple, aren't you? เดี๋ยวยานีจะกัดให้ดูนะ ค่ะ กรอบ เราก็เก็บกินกันทุกวันค่ะทุกคน วันละลูกสองลูกเนาะ <laughs> น้องแฟรงค์อะกินทุกวันเลยค่ะ วันละลูก วันละลูก เพราะว่าแอปเปิลดีนะคะ ดีกับเขาค่ะ <laughs> ปากเลอะหมดแล้วลูก จะ yummy จะ yummy, darling. Yeah. Yummy apple. We got the best apple, didn't we? อร่อยมากค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม เดี๋ยวเราก็จะกินแอปเปิลเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาแอปเปิลไปเก็บนะคะ พรุ่งนี้ยานีไปทำงาน ยานีก็จะเอาไปให้ผู้จัดการค่ะ เอาให้เพื่อนที่ทำงาน ยานีว่าจะทำน้ำแอปเปิลด้วยนะคะ ยานีมีเครื่องคั้นน้ำผลไม้ เนี่ยเดี๋ยวยานีจะคั้นเอาน้ำแอปเปิลเอาไว้กินค่ะ คนที่นี่เขาชอบเอาไปทำของหวานนะคะ Say yummy. Good boy. Say goodbye to everyone, darling. โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีขอป้อนแอปเปิลให้น้องแฟรงค์โตนะคะ เดี๋ยวยานีจะปอกให้อีกลูกหนึ่ง เพราะว่าวันนี้ you have been a good boy today, so mommy gonna give you one more apple. Yeah? Would you like one more? Good boy. Good boy. This good boy. <laughs>